เกิดขึ้นในภาพถ่ายที่ถ่ายขึ้นมาก็เอาซ้อนๆกันมาให้ดูโอ้โหมีอยู่แค่นี้ จริงๆมีเยอะมากครับ นะครับก็ แชร์ได้ไหมสัญญวิทย์ในนี้มีไหม เชื่อมได้ไหม เวลาหมด <laughs> ก็ไม่เป็นไรฮะคุณสัญญวิทย์ก็ไป ก็เท่าที่ผมแอบแอบเห็นหนังสืออยู่แล้วก็คือมีหนังสือ Thailand ไอ้ Logistics Thailand นะครับ ถ้าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมผมคิดว่าในทางด้านวิชาการอะไรต่างๆเนี่ยคุณสัญญวิทย์ก็คงเขียนไว้อยู่คงหลายหน้าแล้วก็มีภาพสวยๆอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ สำหรับในที่ประชุมเนี่ยก็หลายท่านก็ร่วมเดินทางไปกับผมนะครับ ก็เห็นหน้าอยู่สอง สาม สี่ ห้าคนนะครับ ก็ไปเดินทางไปด้วยกันไปตะลุยมาด้วยกันคุณสุวิทย์เองนี่ก็อยู่นี่นะคุณโชคดีก็อยู่ข้างหลัง ก็ไปกันเห็นอยู่สองสามท่านนะครับก็สนุกนะครับไปกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยทุกปีเนี่ยกระทรวงเองก็มีการจัด เพื่อที่จะไปสำรวจเส้นทาง แล้วก็ถือว่าเป็นงานซึ่งแต่ละคนนั้นเนี่ยค่อนข้าง อออยากจะไป แล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ในกรมแต่ละแต่ละคนแต่ละท่านนั้นก็ปวดหัวพอสมควร เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่หมดเป็นเรื่องใหม่ มันไม่ใช่ใหม่สำหรับประเทศไทยนะมันใหม่สำหรับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเขาก็ไม่เคยทำไม่เคยอะไรต่างๆกว่าจะประสานงานกว่าจะติดต่อได้กว่าจะอนุมัติได้กว่าจะอะไรต่างๆกลุ่มประเทศเหล่านี้นั้นเนี่ยเขายังค่อนข้างที่จะต้องรายงานไปตามขั้นตอนในเรื่องของอำนาจหน้าที่เนี่ยยังไม่ได้ครอบคลุมถึงหรืออะไรต่างๆนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้การติดต่อของเจ้าหน้าที่กับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก ในส่วนของตรงนี้ ก็ ก็เลยเป็นเรื่องซึ่งค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ก็อย่างนี้เวลาหมดท่านใดจะมีคำถามพอที่จะถามก็เชิญนะครับ มีไหมครับ ก็ถ้าไม่มีก็คืนเวที ครับนะฮะก็ขอบคุณมากที่ ทุกท่านได้ใช้เวลารับฟังในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็บ่ายสี่ห้าโมงก็ทุกท่านก็ยังอยู่กันค่อนข้างที่จะถือว่า แปด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การบรรยายในภาคบ่ายเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งท้าทายพอสมควรก็ขอบคุณทุกท่านที่ ให้ กำลังใจแล้วมานั่งฟังกันจนถึงสี่โมงครึ่งขอบคุณมากครับ
ก็ขอขอบคุณคุณยูเจียรยืนยงพงษ์มากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับในสำหรับช่วงถัดไปนะครับเรายังมี Dinner Talk นะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับท่านที่มีความประสงค์ที่จะอยู่ร่วมรับประทานอาหารค่ำนะครับมีอาหารเลี้ยงนะครับแล้วก็จะมี การพูดนะครับปาฐกถาพิเศษของดรธนิตโสรัตน์นะครับประธานกรรมการ V Surf Group นะครับและยังมีการแสดงจากคุณก้องเกียรติกองจันดีที่วาดทราย Thailand Got Talent นะครับก็จะมาแสดงโชว์ให้ดูด้วยนะครับ นั่นสำหรับ Dinner Talk นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับก็ในเวลา ห้าโมงเย็นสำหรับ อีกนิดนึงนะครับ เรามีการแจกวุฒิบัตรนะครับวุฒิบัตรไปรับได้ที่ชั้นสี่ก็คือห้องด้านบนเนี่ยนะครับก็ไปแจ้งชื่อนะครับ และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ให้รูปนะครับสำหรับทำทำเนียบรุ่นนะครับขอความกรุณา ส่ง ส่งรูปมานะครับอาจจะ ขอเร็วนิดนึงนะครับทำเนียบรุ่นจะได้ออกด้วยความรวดเร็วก็ภายในวันพรุ่งนี้ นะครับ สุดท้ายนี้แบบประเมินส่งข้างหน้าห้องนะครับก็ขอคุณขอขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ